แล้วลูกหมีอะเป็นเจ้าหนี้
อยู่คุณอยู่ด้วยไหมวันนั้น
เออมันก็เป็นเจ้าหนี้
เดี๋ยวผมถามนิดนึงเขาต้องทำให้พอใจจริงๆเหรอ
พี่นั่งท่านี้ไหม
จริงๆจริงๆจริงๆเขาพูดพี่หานพูดในเชิงว่าคือลองพูดหน่อยว่าจะรับผิดชอบยังไงคุณจะรับผิดชอบยังไง
แต่มีคำนี้ไหมอ่ะ
คุณจะรับผิดชอบยังไง
คุณจะรับผิดชอบยังไง
ที่ทำให้เขาเสียชื่อเสียง
ใช่ใช่แล้วเขาเสียชื่อเสียงทั้งวงตระกูล
ก็คือเหมือนกับคุณไปเปิดเรื่องนี้ทำให้เขาเสียชื่อเสียง
ใช่เขาเลยถามว่าคุณจะรับผิดชอบเรื่องนี้ยังไงเนี่ยลองพูด
แล้วเขาบอกว่ามีไหมคำพูดที่ว่าคุณจะทำให้ผมพอใจเดี๋ยวไอ้เงินผมเบิกให้ก็ได้
คำว่าพอใจกิ่งจำไม่ได้แต่กิ่งจำได้ว่าเขาพูดว่า
มีค่ะ
มีนะ
พูดมีค่ะเขาบอกว่า
ลองพูดหน่อยว่าคุณจะทำยังไง
ทำไงก็ได้ให้ผมพอใจตอนนี้ผมมีเงินแต่ผมไม่สะดวกจ่ายไม่จำเป็นต้องรีบจ่ายเพราะว่าเนื่องจากว่าคุณทำให้วงตระกูลผมเสียหายไม่ต้องรีบจ่ายทำไงก็ได้ที่ให้เขาพอใจวันนั้นก็บอกให้ลูกหมีพูดทำไงก็ได้ให้เขาพอใจ
คือพูดทำยังไงก็ได้ลองพูดหน่อยว่าคุณจะรับผิดชอบยังไงไม่ใช่ว่า
ใช่
คำพูดนี้มีแล้วก็คำพูดนี้ก็มี
ทำยังไงให้พอใจไม่ใช่อย่างนี้
ใจเย็นๆพักสักครู่ก่อนพักสักครู่ก่อนคุณเตรียมจัดแล้วใช่ไหมคุณลิลลี่
หนูไม่ทำอะไรหนูเป็นคนโดนกระทำ
600,000 กว่าพร้อมไม่เอาเลยเหรอ
ไม่เอาแล้วพี่จะมาฟ้องหนูอีกทำไม
อันนั้นไงเอาใจเย็นๆใจเย็นเขาไม่ได้จะฟ้องคุณนี่เขาก็ต้องทำตามหน้าที่เขาเป็นทนายความต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะ
ใช่เข้าใจ
ใจเย็นๆลิลลี่ปากสีส้มส้มใจเย็นๆนะสวยงามนะพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ